สวัสดีปีใหม่นะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแรกของปี 2026 แล้วคำถามแรกที่เข้ามาของปีเลยเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่ดูไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการลงทุนเท่าไหร่คือเขาถามเรื่องส่วนตัวนะครับคือเขาอยากให้ช่วยแชร์ว่าชีวิตการทำงานของผมเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรแล้วเกี่ยวข้องกับการลงทุนไหมทำไมถึงมีความสนใจในการลงทุนในหุ้นขึ้นมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่นะครับก็ ไม่รู้ว่าเขาอยากรู้ไปเพราะอะไรนะครับก็น่าจะแค่อยากรู้เฉยๆไม่เป็นไรนะครับก็ตอบได้แหละเอาคำถามแรกก่อนนะครับก็คือไอชีวิตการทำงานเนี่ยเริ่มต้นจากอะไร ต้องแชร์ว่าอย่างนี้คือผมอะ เอาแบบงานแรกจริงๆที่ทำเลยนะคือเคยเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษที่มาที่ไปเนี่ยจริงๆคือผมเรียนจบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ที่เป็น international program ดังนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วแล้วตอนที่เราจบมาเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคือผมจบมาตอนนั้นเนี่ยผมแค่มีเป้าหมายว่าอยากทำงานอะไรก็ตามที่มีโอกาสคุยกับคนเยอะๆคือไม่ได้อยากทำงานที่แบบว่า paper work หนักๆหรือว่าอยู่หลังบ้านมากๆเพราะว่าเราเนี่ยรู้ตัวว่าเราไม่ถนัดเรื่องการคุยกับผู้คนการสื่อสารเราเนี่ยค่อนข้างอ่อนก็เลยอยากที่จะทำอะไรก็ตามที่ได้หัดเจอกับผู้คนนะครับแล้วงานแรกที่ทำเนี่ยก็สอนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเพื่อนชวนตอนนั้นแล้วก็มันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่น่าจะยากเพราะภาษาอังกฤษเราได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ผมก็พบว่าโอ๊ยไอภาษาอังกฤษเราดีกับเราไปถ่ายทอดให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับมันก็เหมือนกับว่าอยู่ๆคุณพูดภาษาไทยได้ใช่ไหม ไปสอนภาษาไทยได้ไหม มันก็อาจจะไม่ได้นึกออกไหมครับเราพูดได้ใช้ได้อ่านออกเขียนได้ไม่ได้แปลว่าเราจะสอนคนอื่นรู้เรื่องนะพอทำเรื่องเกี่ยวกับไอ สอนภาษาอังกฤษอยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยก็รู้แล้วว่าเฮ้ยยากกว่าที่คิดนะครับแล้วก็ เลิกทำเพราะตอนนั้นก็เหมือนทำเล่นๆอยู่แล้วนะครับก็เข้ามาอยู่ในสายงานที่เป็น HR ก็คือทำพวกเรื่อง recruitment เนี่ยทำอยู่นานหลักๆตอนนั้นก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเหมือนกันนะคือประวัติผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะ ทีนี้มันก็มี recruitment ก็คือคนที่ recruit จากที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็โทรเข้ามาแล้วก็ถามคุยภาษาอังกฤษว่าเอ้ยเขาเห็นประวัติเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราพูดภาษาอังกฤษได้อยากทำ recruitment headhunting ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันงานเป็นลักษณะแบบไหนเนาะก็แค่ว่าโอเคก็น่าจะใช้ได้แหละจบมาก็ลองทำดูสนุกสนุกนะครับตอนแรกๆเนี่ยเป็น headhunter เลย headhunter ก็คือหมายความว่าผมรับงานจากลูกค้ามาใช่ไหมครับสมมติว่าบริษัทเขากำลังมองหาตำแหน่งที่ค่อนข้าง senior หน่อยผมก็จะทำการหาคนเนี่ยในลักษณะที่ เป็นความลับนิดหนึ่งเช่นคุณนึกภาพว่าถ้าหาตำแหน่งที่ senior ระดับหนึ่งเช่น CEO ของบริษัท MD ของบริษัทเนี่ยบางทีคนเหล่านั้นเนี่ยจะมีคนอยู่ในตำแหน่งใช่ปะแต่ว่า Headquarter อาจจะต้องการ replace คนคนนี้แล้วเขาไม่สามารถที่จะลงประกาศได้ทั่วไปเพราะว่า MD หรือ CEO คนนี้ก็จะเห็นถูกไหมบอกว่าเอ๊ะทำไมตำแหน่งตัวเองถึงมีเปิดรับสมัครอยู่มันก็จะผิดปกติถูกปะเขาไม่ต้องการให้อยู่ดีๆแบบ มีปัญหานะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะไปหาคนก่อนละลูกค้าก็จะ contact headhunter ผมก็จะไปหาคนก่อนพอหาคนก็เตรียมที่จะ replace พอได้คนปุ๊บเนี่ยค่อย เชิญ CEO ออกอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของลูกค้าผมก็จะมีหน้าที่หาคนมาแทนตำแหน่งสูงๆเหล่านั้นพอทำไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็มาเป็น recruitment ที่อยู่ในบริษัทนะครับก็เป็นทำงานเหมือนเป็น HR เลยเป็นฝ่ายบุคคลเลยนี่แหละซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการลงทุนเลยถูกปะแต่ทำไมถึงมีความสนใจเรื่องการลงทุนล่ะ ก็ต้องแชร์ว่าจริงๆมันไม่ได้มาจากการทำงานนะครับคือการลงทุนเนี่ยผมมีความสนใจอยู่ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่แล้วนะครับที่มาที่ไปจริงๆเนี่ยมันก็ต้องเล่าย้อนว่าถ้าสมัยเด็กๆเนี่ยเราเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกใช่ป่ะนะครับไอ้ที่มีเงินที่ฝั่ง employee self employed business owner แล้วก็ investor ฝั่งที่เป็น passive income ฝั่งขวาเนี่ย มันก็จะมีเจ้าของธุรกิจแล้วก็ investor นะครับทีนี้ ไอ้สองกลุ่มเนี้ยไอ้ business owner จริงๆไม่ได้ไม่อยากเป็นนะเราก็อยากเป็นแหละแต่ว่าถ้าถามว่าอ้าวแล้วเรามีไอเดียอะไรไหมคือแบบจะทำธุรกิจส่วนตัวจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีไอเดียไหมอยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ผมในสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็รู้ตัวแหละว่าเราก็ไม่ได้มีไอเดียอะไรไม่ได้อยากทำอะไรเป็นพิเศษไม่ได้ชอบอินอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยไอเดียที่จะทำธุรกิจอะไรสักอันขึ้นมาเนี่ยก็เลยไม่ได้มีนะครับพอเรียนไปเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมเรียนสาย minor finance ใช่ไหมมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับการ investment มีการลงทุนขึ้นมาบวกกับว่าเราเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกมาเราก็เห็นว่าโอเค investor ก็ต่อให้มันไม่ได้เป็นรายได้หลักของเรานะสมมุติว่าว่ารายได้หลักของเราเราทำงานประจำเราทำอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่าเรามีรายได้บางส่วนมาจากการลงทุนก็น่าจะดีนะครับมันก็เริ่มต้นจากไอเดียประมาณนี้แหละ ผมก็เลย เริ่มต้นสนใจแล้วพอศึกษาดูแล้วก็ค่อนข้างชอบคอนเซ็ปต์นะครับในการลงทุนในหุ้นเนี่ยคุณต้องนึกภาพว่า ปัญหาของการเป็นเจ้าของธุรกิจคือบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดีใช่ไหม หรือบางทีก็ไม่ได้มีเงินลงทุนจะเริ่มไหมนะครับหรือรู้สึกว่ายากหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกปะ มันก็จะมีปัญหาอยู่ประมาณนี้แต่การลงทุนในหุ้นเนี่ยผมก็พบว่ามันตอบโจทย์ปัญหาการเป็นเจ้าของธุรกิจมากเลยก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปเป็นเจ้าของร่วมในธุรกิจที่เราชอบได้เราไม่ได้ต้องเสียเวลาไปลองเองไม่ต้องเสี่ยงเองเท่าไหร่นะครับเราเลือกธุรกิจที่กำไรอยู่แล้วก็ได้ไง แล้วไม่ต้องมีปัญหาเรื่องว่าไม่มีเงินทุนด้วยเพราะเราก็เริ่มต้นด้วยเงินเท่าที่มีก็ได้ไงเราซื้อหุ้นก็ไม่ได้เป็นเงินมหาศาลอะไรถูกไหมครับพอ เราทำความเข้าใจเรื่องคอนเซปต์ตรงนี้เนี่ยก็เลยเริ่มต้นลงทุนนะครับตอนนั้นจำได้อายุ19มั้งอยู่ประมาณปี2นะครับอยู่ที่มหาลัย ที่มาความสนใจก็ประมาณนี้แหละแต่ทีนี้ ในภายหลังเนี่ยพอทำงานเป็น HR มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกเบื่อแล้วบอกโอ้ recruitment มันก็ recruitment อย่างเดียวนะถ้าเราจะโตในสายนั้นนะครับมันต้องไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ recruitment เช่น อะไรอะพวก compensation เรื่อง benefit เรื่องเงินเดือนเรื่องอะไรต่างๆซึ่งก็วุ่นวายมากสัพเพเหระเดี๋ยวทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะมีใครไม่พอใจสักอย่างหนึ่งนะครับพวกเรื่อง training ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผมชอบแล้วพวกเรื่องแบบ dispute ต่างๆเช่นพนักงานฟ้องบริษัทบริษัทฟ้องพนักงานก็ไม่ใช่เรื่องสนุกถูกไหม ไปมาผมก็เลยบอก คือเคยมีพี่ HR Manager เนี่ยก็คุยเหมือนกันคือเขาจะเกษียณนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยแบบมีความสนใจจะเป็นแบบ HR Manager ไหม ครับเขาก็ถามน้องในทีมทุกคนแหละแล้วหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะผมก็นึกในใจไม่อยาก นะพอคิดได้ในใจบอกไม่อยากปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้แล้วว่าเราอาจจะควรจะต้องได้เวลาที่เราจะคือเราได้คุยกับคนเยอะแล้วไงควรจะได้เวลาย้ายไปสายที่เรามีความสนใจจริงๆสักทีนะครับก็เลยเป็นที่มาของความพยายามในการย้ายสายมาเป็นฝั่ง investment นะครับก็ในระหว่างที่ทำงานเป็น HR อยู่ผมก็รู้แหละว่าไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะคุณไปสมัคร Fund Manager Fund อะไรเนี่ย มันไม่มีใครรับเพราะว่าประวัติมันไม่เกี่ยวกันไปนะครับแล้วในเวลานั้นผมก็อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะต้องมี30อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ ไม่ทันแหละผมก็รู้ตัวโอเคเราก็เลยสอบ CFA 1และ2และ3นะครับก็คือสอบ CFA 3ไม่ใช่เพราะว่าอยากสอบอะไรเป็นพิเศษนะก็เพราะว่ามีความจำเป็นในการต้องย้ายสายนะครับก็เลยสอบ1 2 3ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับไอปีที่จบ CFA 2เนี่ยก็คือปี 2019นะครับเพราะผมจำได้ว่า2 CFA 3เนี่ยผมปีโควิดเนาะก็ปี 2019เนี่ยตอนนั้นก็ออกมาจากสาย HR แล้วนะครับก็คือออกมาจากที่ทำงานเดิมทำไมออกมาก็มาทำไอ้นี่แหละที่เกี่ยวกับ YouTube ที่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะครับแล้วรวมถึงทำคอร์สที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนเพราะแน่นอนส่วนหนึ่งคือตัวเองชอบนะครับ2คือวิธีการลงทุนที่เคยใช้มาลงทุนมาตั้งแต่ปี2ก็คือประมาณปี 2009 2008อะไรประมาณแถวๆนั้นนะ ก็ใช้ได้ผลค่อนข้างดีนะครับเราก็เลย เอาวิธีการเหล่านี้ มาเล่าคือเรารู้สึกว่าเราต้องมีประวัติอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนน่ะจะทำ YouTube จะทำคอร์สอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่งั้นถ้าเกิดว่าประวัติของเราเป็น HR อย่างเดียวโดยที่เรามีแค่ CFA 3แล้วก็งานก็ไม่เกี่ยวเลยเนี่ยไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยก็น่าจะยากอยู่ดีนะครับก็เลยออกมาทำนะครับปี 2019 ก็เลยเป็นที่มาของการทำ YouTube ซึ่งก็คือที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเริ่มจริงจังเนี่ยประมาณช่วงนั้นก่อนหน้านั้นก็เริ่มมีสร้าง YouTube มาก่อนนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามาจริงจังก็ช่วงปีนั้นนะครับ2020 ก็ CFA 3 ก็จบใช่ปะแล้วก็โควิดพอดีเลยนะครับช่วงนั้นก็ เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ทำ YouTube ทำวิดีโอเราต่อไปทำเป็นคอร์สออนไลน์ขึ้นมาในช่วงเวลานั้นคอร์สของเราที่ปัจจุบันมีหลักสูตรสอนอยู่บนออนไลน์ก็ด้วยเหตุผลนั้นนะครับก็คือปีโควิดงั้นก่อนหน้านี้ผมก็จัดในห้องคุยกับนักเรียนนี่แหละครับ แล้วพอปี 2021 ก็เลยมีโอกาสเนี่ยได้เข้ามาทำที่ Lief Capital นะครับก็ได้เข้ามาในสาย Finance การลงทุนเนี่ยแบบงานที่เป็นทางการก็ตอนนั้นเองนะครับต้องแค่ปี 2021 เองนะด้วยความโชคดีนะครับตอนนั้นก็ถามว่าก็มาจาก connection ของนักเรียนเรานะครับนักเรียนของเราดันรู้จักคุณพี่เจ้าของที่ Lief Capital พอดีคุณพงษ์ก็เลยมีโอกาสเข้าไปร่วมทำงานก็ต้องขอบคุณพี่พงษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เขาให้โอกาสเรานะที่ Lief Capital อ่ะคำถามสุดท้ายใช่ไหมแล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่นะครับทำอาชีพอะไรก็คือต้องบอกว่าผมมาออกมาจาก Lief Capital ช่วงประมาณกลางปีนะครับก็อาจจะมีความไม่เห็นด้วยบางเรื่องนะครับเราไม่อินแล้วก็ออกมาไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็ ปัจจุบันเนี่ยก็ตั้งใจว่ายังหางานในสายที่เป็น Fund Manager อยู่นะแต่ว่าตำแหน่ง Fund Manager มันไม่ได้หาง่ายเท่าไหร่นะครับบวกว่าประสบการณ์การทำงานผมก็จะมีว่า มันดูเหมือนทำงานแค่ประมาณ3ปีครึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นปัจจุบันเนี่ยถามว่าทำอาชีพอะไรอยู่รายได้หลักเนี่ยก็มาจากการที่เงินลงทุนของส่วนตัวนั่นแหละมาจากคอร์สที่เราขายนะครับแล้วที่ตั้งใจจะทำจริงๆคือยังตั้งใจที่จะทำในสายงานของ Fund Manager อยู่นะชอบ Investment แหละว่าง่ายๆเนื้อหาวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์ยังไงผมจะหาเวลาเข้าไปตอบครับและถ้าคุณชอบเนื้อหาของเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วย และสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นศึกษาเรื่องการลงทุนกำลังคิดว่าจะลงทุนในหุ้นด้วยตัวเองอย่างจริงจังเนี่ยปัจจุบันเรามีหลักสูตรที่สอนวิธีการลงทุนที่ผมใช้อยู่เนื้อหาก็จะโฟกัสไปเรื่องของการเลือกหุ้นรายตัวซึ่งสามารถใช้ได้กับทั้งหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศจะบอกว่านักเรียนส่วนใหญ่ที่เรียนกับเราไปเนี่ยให้ feedback ดีมากนะครับหลายคนบอกว่าเนื้อหาอธิบายเข้าใจง่ายและสามารถที่จะเอาไปใช้ได้จริงแต่ผมว่าคนอื่นจะว่ายังไงก็เรื่องนึงคุณไปทดลองเรียนฟรีด้วยตัวเองดูเลยดีกว่ามันอาจจะช่วยย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ทำให้คุณไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง www.adisonc.com ครับแล้วยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ